สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มาพบพ่อเฮาอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกในช่อง
มาสามพาม่วง
จ้าวันนี้ก็พามาเข้าครัวแล้วเรามาทำอะไรกันนะคะ ลูกแกงอะไรนะเอ๊ะ
แกง
อืม
โบ
อืม
ราณค่ะอีกแล้ว
ค่ะเฮามาเฮ็ดแกงโบราณอีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะ อันคลิปก่อนนั่นก็ไปลงเงินใต้เนาะค่ะเราก็ขึ้นเหนือมื้อนี้มาอยู่ภาคกลางค่ะ เป็นแกงพื้นบ้านของเอ่อจังหวัดเพชรบุรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละเป็นแกงกะทิโบราณเนาะค่ะเนาะนั่นก็คือแกงหลอกค่ะนะคะ เป็นอย่างคือชื่อว่าแกงหลอกว่าติค่ะพี่น้องก็คือว่าสีสันของแกงก็คือแบบว่าขาวขุ่นจากกะทิเนาะค่ะ แบบก็คือจังว่าสิบ่เผ็ดนะคะ แต่บ่แม่นเด้ค่ะเผ็ดจัดจ้านจากเครื่องแกงนั่นเองค่ะ พี่น้องก็เลยได้ชื่อว่าแกงหลอกค่ะนั่นแล้วนะคะก่อนสิไป เฮ็ดไปทำกันเราไปดูอะไรนะคะลูก
ไปส่งกันเลยค่ะ
ค่ะเอาไปเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะพี่น้อง
มาเลยค่ะ
อันดับแรกก็คือ
เนื้อหมู หน่อไม้ดอง จะไคร้ ข่า เทียม หอมแดง น้ำปลา เกลือ น้ำตาลปี๊บ พริกไทย ใบมะกรูดหัวกะทิหางกะทิ
จ้าพี่น้องตอนนี้เราก็มาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะนั่นนะคะแม่มะนาวสิเอาเครื่องแกงเฮาลงเนาะค่ะนั่นก็ตะไคร้นะคะ ข่า กระเทียมนะคะเนาะ เกลือค่ะพี่น้อง พริกไทย หอมแดง ค่ะ ตำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้อง ทุกคนก็สิเห็นว่าแม่มะนาวบ่ได้ใส่พริกแล้วบ่ได้ใส่ กะปิเนาะค่ะเนาะเครื่องแกงของเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะตำละเอียดแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มา ผัดเครื่องแกงของเฮาได้เนาะค่ะเนาะนี่แม่มะนาวเอาหัวกะทิลงไปค่ะ ค่ะเนาะเดี๋ยวแม่มะนาวก็สิเอา เครื่องแกงที่เฮาตำไปมื้อกี้นี่แหละค่ะลงไป นี่เนาะค่ะเนาะกับผัดเครื่องแกงเฮามันหอมค่ะพี่น้องให้หอมเนาะค่ะเนาะ หอมขึ้นมาแล้วแม่มะนาวก็สิใส่หมู เนื้อหมูของเราลงไปเลยค่ะ ก็ไปผัดเนื้อหมูให้สุกเนาะค่ะเนาะ ไฟอ่อนๆเข้าไว้ค่ะพี่น้อง ถ้าไฟแรงไปเดี๋ยวหมูเฮามันสิแข็งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะอ่อนๆไปเนาะ นี่ค่ะหมูเฮากะใกล้สุกแล้วเนาะค่ะแม่มะนาวก็สิเติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ หอมขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง กะทิก็เดือดขึ้นมาแล้วเนาะค่ะแม่มะนาวก็สิใส่อันหน่อไม้ส้มของเฮาลงไปเลยค่ะหน่อไม้ส้มนี่แม่มะนาวก็ไปล้างน้ำออกอย่างดีแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อสัตว์เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดสิเปลี่ยนเป็นเนื้อวัวก็ได้เนาะค่ะเนาะ เนื้อหยังก็ได้ที่ที่ที่ชอบล่ะค่ะ แล้วตามสูตรมันก็มีหลายสูตรเนาะค่ะสูตรสูตรที่ใส่พริกอันพริกขี้หนูแล้วก็กะปิก็มีเด้อค่ะเนาะแต่แม่มะนาวเฮ็ดแบบดั้งเดิมค่ะไปแบบโบราณอีหลีเนาะค่ะเนาะแบบว่าสิบ่ใส่พริกบ่ใส่กะปิค่ะมื้อนี้ พี่น้องจ๋าว่าที่นี่อันนี่เนาะค่ะกะทิเฮาเดือดขึ้นมาแล้วแม่มะนาวก็สิปรุงเครื่องค่ะ นี่เลย น้ำตาลปี๊บของเฮาก็น้ำมันปลาค่ะเห็นบ่ค่ะเครื่องปรุงก็สิแบบ ง่ายๆค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะแกงนี่ทำง่ายมากเลยค่ะ กับปล่อยให้ น้ำตาลปี๊บละลายเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิชิมกันเนาะค่ะเนาะ ว่ารสที่เฮาต้องการได้พอหรือยังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นะคะรสชาติของแกงหลอกก็จะเป็นแบบเค็มหวานมันนะคะมันสิกลมกล่อมมากเลยนะคะพี่น้อง อ่ะเดือดมาอีกรอบแล้วแม่มะนาวก็สินี่ละค่ะใบมะกรูด ลงเลยค่ะ แล้วค่ะก็เป็นอันว่า แกงหลอกของเขาวันนี้เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วค่ะพี่น้องนั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องวันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วค่ะสำหรับแกงหลอกของเขานะคะนี่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องแต่แบบก็รสชาติไปอีกแบบนึงแล้วค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องหน้าตาของแกงหลอกของเขาค่ะหน้าตาเป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับแกงหลอกของเขาค่ะเป็นจังไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนั่นน่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากช่อง
น้ำปลานิสานพาม่วน
ฝากไป
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮาสองแม่ลูกทำคลิปต่อไปจ้ะแล้วแล้วนะคะมื้อนี้ค่ะเอาไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบาย
บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ